A House of Dynamite นะฮะ เป็นภาพยนตร์เรื่องใหม่ของผู้กำกับแคทเธอรีนเบงเกโลนะครับ ที่ทำหนังแบบ Zero Dark Thirty A Hurt Locker ที่เป็นหนังสงครามแบบ real ๆอะครับ ยิ่งเธอทำมากเท่าไหร่ก็ยิ่งแสดงเห็นถึงความรู้ความสามารถที่เข้าไปอยู่ในวงในของการเป็นทหาร วงในในการปฏิบัติการ แล้วก็นำปฏิบัติการนั้นออกมาให้อย่างสมจริงได้ A House of Dynamite เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นงานที่ยังอยู่ใน scope ของการเล่าเรื่องได้อย่างสมจริง เพียงแต่ว่าอันเนี้ยเขาเล่าเรื่องราวที่มันเป็นเหตุการณ์สมมุติเท่านั้นเอง อย่าง สอง อันก่อนเป็นสงครามอิรัก อันก่อนเป็นการจับโอซามาบินลาเดนปฏิบัติการเป็นยังไง อันนี้คือถ้านิวเคลียร์โดนยิงมาที่สหรัฐอเมริกาอะไรจะเกิดขึ้นบ้าง มันคือเหตุการณ์สมมุติแบบนั้น และเล่าผ่านปฏิบัติการผู้บังคับบัญชาตั้งแต่ขั้นล่างสุดไปถึงขั้นสูงสุดอย่างประธานาธิบดีในเวลาไม่กี่นาทีประมาณ สิบหก นาที สิบเจ็ด นาที ในการเล่าเรื่องและเผชิญหน้ากับเหตุการณ์นี้ต้องตัดสินใจอะไรบ้าง ต้องทำอะไรบ้าง มีเหตุการณ์อะไรที่จะเกิดขึ้นบ้าง ความวุ่นวายที่เราเห็นมันจะเกิดอะไรขึ้นมาบ้าง นั่นคือหน้าที่หลักของ A House of Dynamite แล้วมันทำออกมาได้อย่างยอดเยี่ยมครับ ผมชื่นชอบหนังเรื่องนี้ในการที่ทำให้เราเห็นว่ามันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ เออ มันมีการต่อสู้ มันมีฝั่งนึงต้องการทำอะไร ฝั่งนึงต้องทำอะไร แล้วก็ดราม่าที่มีอ่ะ ผมพูดเลยว่านักแสดงทุกคนอ่ะ ไม่มีพื้นที่สำหรับการไม่เจ๋ง ไม่มีพื้นที่สำหรับการที่มาตัดสินใจว่า เอ้ย ฉันจะเล่นไม่ดีตรงนี้ หรือมีไม่มีพื้นที่สำหรับการที่แบบว่า <laughs> คุณคุณหลุดเลยอ่ะ เพราะว่ามันอยู่ที่การแสดงของคุณ ตัวละครไม่ได้มีการปูพื้นชีวิตมาเยอะ คุณอยู่หน้าจอปุ๊บ คุณเจอเหตุการณ์นี้ คุณจะ react ออกมายังไง คุณต้องแบบแสดงออกมาแบบชัดเจนที่สุดเลยออกมาแล้วมันไม่มีช่วงเวลาที่จะเล่าเรื่องอะไร ไม่มีช่วงเวลาของความสัมพันธ์อะไรเลย คุณต้องแสดงออกมาให้อย่างชัดเจน แล้วผมเข้าใจเลยว่าทำไมทุกๆบทบาทในเรื่อง ไม่ว่าจะเล็กใหญ่โตแค่ไหนอ่ะ เขาต้องเลือกนักแสดงที่แบบการันตีว่ามึงเล่นได้ มึงต้องเล่นได้จริงๆเว้ย เพราะฉะนั้นทุกคนก็เลยเป็นแบบเป็น top tier หมดเลยตั้งเอลวิส เอลบ้า ว่าแบบไอ้เหี้ย นี่คนนี้กูเคยเห็นจากเรื่องนี้ คนนี้เคยเห็นจากเรื่องนั้น เพราะว่าบทมันแต่ละคนน้อย แล้วต้องเอาให้อยู่ในซีนนั้น เวลากล้องมาอยู่ที่คุณ คุณต้องจับความต้องการของคนดูไว้ได้ เพราะว่าทั้งเรื่องมันคือหนังคุยกัน ตัดไปตัดมาคุยตัดไปตัดมาคุยตัดไปตัดมาให้คุณ ถ้าคุณแบบเล่นไม่ดีนิดนึง หรือไม่สามารถดึงดูดความรู้สึกของคนดูได้ มันไม่มีอะไรช่วยคุณได้เลย เพราะหนังมันคือไอ้เหี้ยกล้องจ่อหน้ามึงอยู่เงี้ย แล้วก็ซูมเข้าซูมออกถ่ายเหมือนหนังสารคดีอะภาพกว้างภาพแคบ แต่มันไม่ใช่บทสนทนา แต่มันเป็นแบบการแบบรายงานสถานการณ์ด้วยซ้ำแล้วเราจะทำยังไงกับสถานการณ์ลุ้นว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น เพราะฉะนั้นผมเลยรู้สึกว่าเออแม่งสนุกว่ะแม่งตื่นเต้นว่ะแม่งเร้าใจว่ะทุกคนแม่งเก่งว่ะที่สามารถเล่าได้ถึงถึงตรงนี้ ผมรู้สึกว่าเออว่ะไอ้เหี้ยแม่งสนุกมากดูเวลาโหหนังสองชั่วโมงไอ้เหี้ยมันจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปวะเล่าเล่าเล่าพอถึงจะจุดไคลแม็กซ์ปุ๊บแม่งตัดดำปึ้ง ผมแบบอืมตัดดำทำไมอ่ะงง พอสักพักเหมือนคำถามจะตอบปึ้ง แม่งเริ่มเหตุการณ์ใหม่คือคือมันเล่าว่าอ่ะมีเครื่องบินอ่ะมีระเบิดมาลงใช่ไหมปึ้งแล้วมันก็คุยกันไปคุยกันมาคุยกันไปคุยกันมาอ่ะบางคนหนางานตรงนี้บอกตรงนี้ตรงนี้บอกตรงนั้นตรงนั้นบอกตรงโน้นตรงนี้ตรงตรงนั้นพอถึงช่วงเวลาที่แบบอ้าวพวกเราจะทำยังไงกันดีมันตัดแทนที่มันจะเล่าต่อไปว่ามันจะทำอะไรกันเดี๋ยวกูทำอย่างนี้ทำนี้ทำนี้นะมันตัดแล้วก็ไปเริ่มต้นเหตุการณ์ใหม่ตั้งแต่แบบก่อนที่ระเบิดมันจะมาจับจากอีก perspective หนึ่งซึ่งผมเข้าใจนะว่า perspective อีก perspective ก็เพื่อให้เห็นว่าถ้าเป็นคนที่ทำงานตรงเนี้ยฝั่งฝั่งเนี้ยเขาก็จะคิดแบบนี้เพราะอะไรคนที่ทำงานอีกฝั่งหนึ่งที่เขาบอกว่าเฮ้ยมึงกูคิดแบบนี้เพราะอะไรมันก็จะมีวิธีคิดมันมีความต้องการมันมันมองเห็น background ตัวละครที่ทำให้มันคิดแบบนี้ด้วยเงื่อนไขชีวิตที่ไม่เหมือนกันมันมีอยู่แล้วเรามันทำให้เราเข้าใจว่าทำไมเขาถึงคิดแบบนี้แล้วตัวเลือกที่เกิดขึ้นมันจะคืออะไรกันบ้างผมเข้าใจ เพียงแต่ว่ามันซ้ำซากอ่ะคนดูจะไม่ได้สนุกผมจะไม่สนุกแล้วพอมันเปลี่ยนไปรอบที่สองผมก็คิดว่าเออรอบที่สองพอแล้วได้เห็นอีกฝั่งหนึ่งพอแล้วปึ้งไปรอบที่สามพอถึงรอบที่สามปุ๊บอะความบันเทิงของผมความสนุกของผมแม่งลดหายไปเลยพอรอบที่สามเนี่ยมันไปโฟกัสกับตัวละครเดียวแล้วมันไม่ได้พูดกับตัวละครหลายตัวแล้วซึ่งผมรู้สึกว่าไอ้เหี้ยมันมันไม่ work มันไม่ work ในการเล่าเรื่องมันไม่ work ในการที่จะทำให้เรารู้สึกว่าเราตื่นเต้นเมื่อมันคือรอบที่สามของชุดเหตุการณ์เดียวกัน dialogue แทบจะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยที่จะรีไซเคิลมาจากสองอันแรกผมเข้าใจในการนำเสนอในแง่ของมุมมองวิธีคิดนะแต่สองรอบพอแล้วและที่สำคัญเลยคือหนังมันจบแค่นั้นหนังมันไม่ได้มอบอะไรใหม่ให้กับคนดูมันไม่ได้มอบจุดจบมันไม่ใช่มอบการตัดสินใจอะไรให้คนดูมันก็จบเหมือนกับที่ผมชอบท่อนแรกเลยที่มันก่อนที่มันจะตัดดำแล้วไปเริ่มใหม่ไปรอบสองรอบสาม เพราะฉะนั้นผมเลยรู้สึกว่ามันเป็นหนังที่มีวิธีเล่าที่ดีในสิบห้านาทีแรกแต่ไม่กล้าหาญมากพอที่จะเล่าต่อไปถ้าคุณจะเนี่ยเป็นเหตุการณ์สมมุติแบบเนี้ยคุณก็สมมุติไปต่อให้จบดิสมมุติว่าถ้าเลือกแบบนี้ มันจะเกิดอะไรขึ้นตัดสินใจไปเลยเลือกไปเลยทำไปเลยให้เราเห็นไปเลยไม่ใช่ก้ำกึ่งแบบนี้ว่าอ่ะเนี่ยก่อนที่จะตัดสินใจแต่พอจะตัดสินใจอะไรมึงไปคิดเอาเองแล้วกันมันไม่ได้เว้ยสำหรับหนังบางเรื่องมันได้สำหรับหนังบางเรื่อง มันไม่ได้หรือถ้าจะแบบถ้าจะจบแค่นี้จริงๆโดยที่มันจะไม่มีการตัดสินใจไม่โชว์การตัดสินใจใดๆให้เรารู้อ่ะพี่เล่าเป็นเม็ดเดียวเลยเว้ยพี่เล่าตั้งแต่แบบชีวิตคนนี้เป็นอย่างนี้จนนี้วันนี้เป็นเพื่อนเป็นแบบนี้ความสัมพันธ์ของแต่ละคนเป็นไงปึ้งปังปึ้งปังตัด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 มาแล้วให้มันจบตรงนี้ก็ได้แต่นี่ให้ผมดวนดูสามรอบและพี่ไม่กล้าตัดสินใจที่จะโชว์ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นหรือประเทศนี้จะทำยังไงหรืออย่างน้อยที่สุดถ้าจะทำอะไรก็อย่างน้อยสุด option หน่อยไหมเออมันจะทำอะไรให้เราเห็นอะไรหน่อยไหมอันนี้คือไม่มีอะไรเลยผมว่ามันมันในเชิงของแก่นในเชิงของของ message ในความกล้าหาญหรือความแปลกใหม่ในการเล่าเรื่องผมว่ามันน้อยไปหน่อยน้อยไปหน่อยมันก็เลยอดไม่ได้ที่จะแบบรู้สึกว่าแม้ว่าเราจะชอบวิธีเล่าแม้ว่าเราจะชอบการแสดงแต่พอมันไม่ได้ไปไกลอย่างที่เราคิดมันเป็น message เดิมๆวิธีคิดเดิมๆมุมมองเดิมที่ไม่สามารถจะก้าวข้ามหรือมีความกล้าหาญในการเล่าเรื่องที่มากไปกว่าไม่กว่าไปกว่าหนังที่เคยดูมาทั้งหลายทั้งแหล่ในโลกใบนี้ก็เลยต้องบอกว่า A House of Dynamite อ่ะเป็นหนังที่ต้องบอกว่า ว่างๆก็ดูครับ แต่ถ้าไม่ดูก็ไม่ได้ไม่ได้เสียหายอะไร แล้วพอมันอยู่ใน Netflix มันก็เป็นหนังที่เหมาะกับดูใน Netflix นะ เพราะมันก็ไม่ได้มีแบบงานภาพอะไรที่มันยิ่งใหญ่อลังการก็ถ่ายแบบสารคดีด้วยก็ ก็ตามนั้นครับ ถามว่าเป็นผลงานที่น่าผิดหวังไหมไม่นะ เพียงแต่ว่าผมคาดหวังว่ามันจะไปได้ไกลกว่านี้ด้วยดาราระดับนี้ด้วยด้วยผู้กำกับระดับนี้มันดันรู้สึกว่ามันน่าผิดหวังในเชิงของของของเส้นเรื่องที่มันไปว่ามันไม่ได้ไปไกลและกล้าหาญอย่างที่เราคิดก็เท่านั้นเองนะครับสำหรับ A House of Dynamite นะ ตีลังกาดูหนังนะครับ ยังคงเป็น partnership อยู่กับทาง Shopee นะครับ แอปพลิเคชันซื้อสินค้าออนไลน์นะฮะวันนี้เราจะนำเสนอหมวก beanie นี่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 แบบนี้เลยนะครับ เป็นสิ่งที่ผมใส่มาเป็นแฟชั่นมาอย่างเนิ่นนานนะครับ เพื่อที่ว่าเราอยากจะได้ผัวของเราเนี่ยมีสีสันต่างๆ ที่บางทีเราอาจจะเข้าหรือไม่เข้ากับเสื้อผ้าที่เราใส่นะฮะอย่างนี้เนี่ยเขาเรียกว่าสีเดียวกันเลยนะครับ แต่ถ้าอยากเปลี่ยนบรรยากาศให้มันสีมาตัดกันหน่อยคุณก็ใส่สีม่วงเข้าไปครับปึ้มนะ feeling แตกต่างกันอย่างสมบูรณ์นะฮะ แล้วก็อีกที่สำคัญเลยคือมันใส่เป็นแฟชั่นได้ตรงที่ว่ามันไม่ได้มียื่นข้างมาข้างหน้าเงี้ยมาเป็นเงาบังหน้าเวลาถ่ายรูปเลิบอะไร ก็ดูดีดูมีมิติโดยเฉพาะที่มีสีสันต่างๆเนี่ยมีมิติมาก ผมจะเล่าให้ฟังผมเคยไปทริปทริปหนึ่งที่หัวหินไปโรงแรมเดอะสแตนดาร์ด พอผมใส่ beanie สีม่วงไปกับเสื้อเชิ้ตข้างนอกผมสีม่วงไปเต้นริมทะเล ในงานนั้นเขาถ่ายรูปผมไปลงเว็บไซต์ลง Facebook The Standard เลย แล้วคนเลือกผมเนี่ยไม่ใช่คนไทยนะ เป็นแบบคนที่ฝรั่งเมืองนอกเขาเลือกไปเพราะว่าเราแต่งตัวแล้วมันดูสนุก มันทำให้การแต่งตัวเราดูสนุกมากยิ่งขึ้น ให้ดู funny ให้ดูแบบว่าเป็นพื้นที่สำหรับคนสนุก ผมว่าหมวก beanie มันตอบโจทย์ตรงนั้นได้ ส่วนเรื่องถ้าไปต่างประเทศเนี่ยจริงๆแล้วผมก็เคยมีนะ แต่เวลาต่างประเทศผมใส่อย่างนี้เลย <laughs> โอ้แม่งหนาวหู ผมอยู่เงี้ยทุกคนเพราะมันหนาวหูเว้ยมันจะเดินอยู่เงี้ยเอออยู่อย่างเงี้ยจะ feeling แบบเยอะกว่านี้หน่อย อาจจะต้องใส่หมวกแต่ว่าถ้าเป็นของไทยอ่ะผมจะใส่ประมาณประมาณนี้พอครับ จะไม่ได้ใส่ลึกมากนะครับ ก็ถ้าใครชอบหมวก beanie แบบนี้นะครับ ก็สามารถกดสั่งซื้อในลิงก์ใน description ด้านล่างกันได้นะครับ คุณได้หมวก beanie ในราคาไม่ถึง สามสิบ บาท แต่ผมได้ค่าคอมมิชชั่นจากคุณด้วยนะครับ หรือถ้าใครรู้สึกว่าไม่ได้อยากซื้อหมวก beanie อยากสนับสนุนตีลังกาดูหนังซื้ออย่างอื่นใน Shopee ก็สามารถกดลิงก์หมวก beanie ไปไปหน้าหมวก beanie แล้วครับ แล้วก็ไปซื้อสินค้าที่คุณอยากซื้อ หรือถ้าใครอยากจะช่วยเหลือตีลังกาดูหนังแบบเขาเรียกว่า Ultimate Level นะครับ ก็ทำได้โดยการที่ส่งลิงก์ที่คุณจะซื้อของมาให้เดี๋ยวเรา gen ลิงก์ไปปุ๊บ ถ้าคุณซื้อผ่านลิงก์นั้นเป็นของสิ่งนั้นปุ๊บ ผมจะได้ค่าคอมมิชชั่นจากร้านค้าด้วย นอกจากได้ค่าคอมมิชชั่นจาก Shopee นะครับ ก็จะได้ยิ่งได้เงินค่าคอมมิชชั่นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็มีหลายๆท่านที่ทักเข้ามาอยากให้ gen ลิงก์ให้ยังไงก็ขอบคุณทุกคนเป็นอย่างสูงที่สนับสนุนตีลังกาดูหนังนะครับหรือถ้า